สวัสดีค่ะ你好大家好ค่ะ แล้วพบกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือมิ้นหรือที่รู้จักกันครูมิ้นนะคะ เรามาพบกับวิชาภาษาจีนเป็น EP พิเศษนะคะ เป็นคลิปวิดีโอพิเศษนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้วันที่ 14 ธันวานะคะ ประจำสัปดาห์นี้เป็นต้นไป 14 15 16 17 นะคะ เราจะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่อง Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ซึ่งนักเรียนคะนะ นี่ก็เป็นนะคะขั้นตอนนะคะในการทำการ์ด ครูจะให้นักเรียนนั้นนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูมีแจ้งว่าให้นักเรียนนั้นเตรียมสมุดนะคะและก็กระดาษ A4 ขึ้นมา เพื่อที่นักเรียนนั้นนะคะ จะได้ยังไงคะทำการ์ดคริสต์มาสไปพร้อมๆกันกับครูมิ้นนะคะ แล้วเรามาก็ดูกันเลยนะคะว่านักเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่ทำในอัลบั้มนะคะ ซึ่งครูก็ได้รวบรวมอัลบั้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เข้าไปดูที่เรียนจีน 圣诞快乐新年快乐 วันที่ 14 ธันวานะคะ ใครเรียนคาบไหนนะคะ วิชาภาษาจีนก็จะเป็นวันนั้นนะคะ 14 15 16 17 แล้วแต่ห้องนะคะ แต่เนื่องจากว่าไลฟ์สดเนี่ยที่ครูมิ้นนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้คือของน้องน็อตนะคะพีระดลที่ส่งงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับที่นักเรียนนั้นไล่ส่งงานนะคะ ก็นี่คือเก็บบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ที่เข้ามาเรียนไลฟ์สดกันให้ทราบนะคะ นักเรียนก็นะคะ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะคะ นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 6/3 นะคะ ซึ่งก็เข้ามาเรียนกันก็ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ เป็นตัวอย่าง ห้องอื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ แต่ห้องอื่นก็คือสามารถอัดได้แหละ แต่ว่าบังเอิญว่านะคะ ไม่ได้ตรงวันนะคะ ครูมิ้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มอัดวันศุกร์ด้วย ถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะ ซานตาคลอสนะคะซินลู่กวางเรนเดียร์ค่ะ นี่คือหน้าปกค่ะ หน้าปกของการ์ดกระดาษ A4 นะคะ นักเรียนคะ นี่ครูก็ให้ดูคร่าวๆ ขั้นตอนแรกเลยครูมาพูดถึงขั้นตอนในการทำการ์ดของครูเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนนำกระดาษ A4 ออกมา แล้วนักเรียนก็จะเห็นว่ามันเป็นแนวตั้ง นักเรียนก็พับครึ่งนะคะลำดับที่2ค่ะ นักเรียนเห็นหน้าปกแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเขียน นักเรียนเห็นเส้นขีดที่ครูเขียนเอาไว้ ขีดเอาไว้ นักเรียนเขียนเสี่ยหมิงจื่อจี่ห้าวจี่ป่านนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างหน้าปกให้สวยงามนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เวลาถ่ายรูปก็ถ่ายออกมาชัดๆด้วยนะคะ นักเรียน และนี่คือคะแนนเก็บของนักเรียนอีก 10 คะแนน ซึ่งสัปดาห์นี้ครูเว้นจากการที่สอนเรื่อง 12 นักษัตรเอาไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเราถึงจะต่อเรื่อง 12 นักษัตรค่ะ แต่สัปดาห์นี้เป็น EP เสริมขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนนั้นได้ กิจกรรมร่วมกิจกรรมนะคะ ภาษาจีนนะคะ ในการทำ นะคะ ในการทำการ์ดภาษาจีนค่ะ ลำดับที่ 3 หน้าปกค่ะ หน้าปกนักเรียนนั้นหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ ย่งเชียนปี ใช้ดินสอขีดเบาๆนะคะ ใช้ดินสอขีดเบาๆนะคะ นักเรียนก็ทยอยกันส่งคลิป นะคะ แล้วก็ส่งงานกันด้วยนะคะ อันนี้ข้อที่ 3 ค่ะ นักเรียนหน้าปกนักเรียนใช้เชียนปีนะคะ ย่งเชียนปีขีดเบาๆ ขีดเบาๆนะคะ ตรงกลางให้อยู่กึ่งกลางให้เว้นพอดีนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนอักษรจีนลงไปในนั้น แล้วเดี๋ยวค่อยลบค่ะ ใช้ดินสอล่างเบาๆ แล้วนักเรียนค่อยลบทีหลังได้นะคะ แล้วก็ลำดับถัดไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ที่ซื่อถีขั้นตอนที่ 4 คือนักเรียนจะเปิดมาเห็นด้านในนะคะ เปิดการ์ดขึ้นมา นักเรียนจะเห็นด้านใน นักเรียนสามารถใช้กระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานก็ได้ ถ้านักเรียนสะดวกนะคะ แล้วก็นักเรียนนั้นจะเห็นได้ว่าข้างในด้านบน นักเรียนจะให้ วาดอะไรเอ่ย คุณครูมิจะให้นักเรียนวาดต้นคริสต์มาส แล้วก็ของขวัญ snowman แล้วก็ snow ตกแต่งได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยครูมิ้นท์อยากจะให้นักเรียนวาดต้นคริสต์มาสภาษาจีนเขาเรียกว่า 圣诞树ค่ะ 圣诞树นะคะ แล้วก็礼物แปลว่าของขวัญ礼物แปลว่าของขวัญนะคะ snowman ก็คือ雪人雪人นะคะ雪雪雪雪人人เอาลิ้นแตะเพดานข้างบนค่ะ人นะคะป.4 ป.5 ป.6 นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษ EP พิเศษนะคะ ซึ่งเป็นตอน 圣诞快乐 and อะไรคะ <laughs> 新年快乐ค่ะ Happy New Year นะคะ Merry Christmas and Happy New Year นั่นเองค่ะนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ไม่ยากเลยเนาะ ข้างในด้านบนนะคะ นักเรียนวาดต้นคริสต์มาสกล่องของขวัญ Snowman ต้องมี 3 สิ่งนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยลำดับที่ครูบอกเนี่ย5นะคะลำดับที่ 5 ขั้นตอนที่ 5 นักเรียนคะนักเรียนล่างลงมา นักเรียนจะเห็นช่องว่างคือด้านในเนี่ยจะมีท่านล่างอยู่นะคะเสี้ยเปียนด้านล่างเนยเสี้ยก็คือในล่างนะคะเนยแปลว่าข้างในเสี้ยแปลว่าด้านล่างนะคะเสี้ยเปียนด้านล่าง นักเรียนก็หัวหัววาดซินลู่เหอเซิงต้านเหล่าเหรินค่ะนักเรียนวาดกวางเรนเดียร์กับซานตาคลอสในแนวของนักเรียนได้เลยนะคะเพื่อประกวด นักเรียนคะการ์ดเนี้ยนอกจากนักเรียนจะได้คะแนนแล้วนักเรียนเขียนคำศัพท์ให้ครบ5คำก็คืออะไรคะ มีกล่องของขวัญต้นคริสต์มาสนะคะแล้วก็ snowman นะคะ圣诞老人ก็คืออะไรคะ ซานตาคลอสนะคะซินลู่ก็คืออะไรคะซินลู่ ซินลู่คือกวางเรนเดียร์ค่ะนักเรียนก็วาดให้เรียบร้อยหน้าที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนักเรียนสามารถวาดกวางเรนเดียร์นะคะกับซานต้าได้เลยค่ะวาดลงไปนะคะลำดับถัดไปค่ะข้อที่6ค่ะให้นักเรียนนั้นนะคะเขียนการ์ดด้านหลังสุดค่ะด้านหลังการ์ดนั้นให้นักเรียนใส่ เขียนพร1ประการนะคะที่อยากได้รับจากสวนสวรรค์และความในใจที่จะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความในใจที่จะบอกใครก็ได้ที่อยากจะบอกความในใจที่อยากจะบอกถึง สวรรค์ให้ได้ยินเสียงของนักเรียนและนักเรียนก็เขียนลงไปและอ่านพูดด้วยความตั้งใจแล้วก็ขอพรค่ะนะคะในนี้เนี่ยครูไม่ขอให้นักเรียนเขียนยาวเกิน4บรรทัดนะคะเขียนแค่พร1ประการและความในใจที่อยากจะบอก ให้สวงสวรรค์รับรู้ในพรปีใหม่ปีนี้ครูมิ้นก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนั้นได้รับพรสมปรารถนาที่นักเรียนนั้นตั้งใจเอาไว้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหน้าปกนะคะตัวอย่างหลังจากที่ขีดเส้นใต้เนี่ยนักเรียนจะเข้าใจว่าทำไมครูมิ้นถึงให้ขีดเส้นใต้นะคะเพราะว่านักเรียนตีเส้นเนี่ยนักเรียนจะได้เขียนเท่าๆกันแล้วมันจะเป็นระเบียบนะคะและนักเรียนค่อยตกแต่งให้สวยงามนี่คือหน้าการ์ดนักเรียนก็สามารถเขียนได้เลยนะคะนี่คือหน้าปกครูเขียนให้ตามนี้เลยนะคะนักเรียนสามารถ crop หน้าจอได้หรือ stop สามารถหยุดดูได้นะคะออกเสียงว่า圣诞快乐圣诞快乐นะคะเซิงเอาลิ้นแตะเพดานข้างบนค่ะ ม้วนลิ้นนิดๆนะคะ圣诞快乐นะคะและบรรทัดถัดไปค่ะ新年快乐นะคะ新年快乐และอย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะคะ 圣诞快乐新年快乐นะคะ ก็คือ Merry Christmas and Happy New Year สุขสันต์เทศกาลคริสต์มาส and สุขสันต์ปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถใส่ 2 บรรทัดนี้ไปได้เลย แล้วก็อีก 2 บรรทัดก็คืออะไรคะ พินอิน ใส่ให้ครบ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะได้คะแนนครบถ้วนแล้ว หน้าปกตกแต่งให้สวยงาม และอย่าลืมลบเส้นที่ขีดเอาไว้ 4 บรรทัดออกด้วยนะคะอ่ะถัดไปค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะ หน้าปกอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย หน้าที่3อ่ะเขียนเสร็จแล้วหน้าปกก็ไปหน้าที่ 4 ได้เลย ต้นคริสต์มาสค่ะ นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างด้านในนะคะ ที่อยู่บนการ์ดด้านบนนะคะ เปิดมาเนี่ยการ์ดด้านบนเนี่ยจะเป็นฝั่งบนใช่ไหมคะเนยสร้างก็คือในบนนะคะ ข้างในที่อยู่ด้านบน นักเรียนจะเห็นว่าครูวาด3สิ่งนะคะ นักเรียนสามารถวาดคล้ายๆครูหรืออาจจะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าครู และหรือมีจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ แต่นักเรียนสังเกตค่ะ นักเรียนเขียนคำศัพท์ซึ่งตั้นสู้ตามนี้ได้เลยใครจะครอปหน้าจอหรือใครจะ stop แล้วก็วาดของนักเรียนให้เสร็จก่อน แล้วก็เขียนอักษรจีนได้เลยนะคะซึ่งตั้นสู้ ซึ่งขีดนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยขีดนี้ ขีดนี้ค่ะซึ่ง นะคะ ต้าน ต้าน นะคะต้าน สู้ค่ะ ซึ่งต้านสู้นะคะ ซึ่งต้านสู้คำว่าสู้เนี่ยซืออูซูสู้เอาลิ้นแตะเพดานข้างบนสู้สู้สู้ สู้นะคะสู้เอาลิ้นแตะเพดานข้างบนมอลิ้นนะคะสู้ซึ่งต้านสู้ค่ะ ต่อไปค่ะหลี่อู้ค่ะ หลี่อู้ หลี่อู้แปลว่าอะไรคะหลี่อู้แปลว่ากล่องของขวัญนั่นเองค่ะหลี่อู้ หลี่อู้ หลี่อู้แปลว่าของขวัญนะคะ เห็นไหมคะ เขียนยังไงเอ่ยหลี่อู้ หลี่อู้นะคะ ขีดไหนก่อน ขีดไหนหลังนะคะ หลี่อู้ หลี่อู้ หลี่อู้ค่ะ หลี่อู้ของขวัญนั่นเองนะคะคำศัพท์คำถัดไปค่ะเสเหริน เสเหริน เสเหรินค่ะเสเหรินแปลว่า snowman นะคะคำว่าเสเหรินเนี่ยนะคะเหรินเนี่ยแปลว่าอะไรคะ คนค่ะ เสแปลว่าหิมะ เสแปลว่าหิมะ หิมะตกไปทางด้านเดียวกันตกไปหนาชั้นที่1หนาชั้นที่2หนาชั้นที่3เสเหรินอย่าลืมขีดข้างบนด้วยนะคะเสเหริน เสเหรินเหรินลิ้นแตะเพดานข้างบนรอเรือ ม้วนลิ้นนิดๆเหรินเหรินเหรินเสเสพูดเร็วๆค่ะเสเหรินนะคะ เราก็จะได้3คำค่ะเนี่ยนะคะนักเรียนตกแต่งให้สวยงามอาจจะมีใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมกล่องของขวัญไม่จำเป็นจะต้องมีกล่องเดียวนะคะนักเรียนวาดอะไรก็ได้ตามจินตนาการ imagine นะคะ creative thinking นะคะนักเรียนสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ ครูก็มีหน้าที่ชี้แนะนักเรียนนะคะ ถัดไปค่ะหน้าข้างในค่ะเนยเสียข้างในด้านล่างนะคะข้างในด้านล่างการ์ดนะคะนักเรียนสามารถออกแบบได้เลยแต่นี่คือตัวอย่างของครูมิ้นนะคะซึ่งครูมิ้นให้นักเรียนเห็นชัดๆครูก็จะเขียนตัวอักษรชัดเจนนิดนึงนะคะนี่ก็คำว่าซิน ลู ซินลูสังเกตคำว่าที่ครูครอปอยู่เนี่ย นะคะแปลว่าม้าค่ะ ม้าเนี่ยลักษณะคล้ายๆกวางกวางคล้ายม้านะคะมองไกลๆแล้วคนก็เข้าใจว่าอ๋อเหมือนม้านั่นเองนะคะแต่ม้าเนี่ยอยู่ริมน้ำตกอยู่ริมน้ำตกสัญลักษณ์เนี้ยเกี่ยวกับอะไรคะคล้ายๆแม่น้ำน้ำตกนะคะลำธารหรือน้ำตกนั่นเองนะคะที่ไหลมาใครจะดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะพบว่าแฮร์รี่เสกคาถาออกมาผู้พิทักษ์ กลายเป็นอะไรคะ Expecto Patronum นะคะกลายเป็น กวางเรนเดียร์วิ่งออกมานะคะกวางเนี่ยเขาเรียกว่าลู่นะคะลู่เนี่ยท่านี้จมูกของกวางเรนเดียร์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกวางเรนเดียร์ดังนั้นนะคะเขาก็เลยมีตรงเนี้ยจุดอยู่ข้างบนและนี่คือใบหน้าของกวางเขาของกวางสองข้างนะคะนี่คือขาของกวางและนี่ก็คือกวางกำลังนอนหมอบอยู่นี่คือให้นักเรียนจินตนาการตามนี่คือมองไกลๆเห็นเป็นม้าอยู่ทางริมธารริมแม่น้ำริมน้ำตกนะคะเสร็จแล้วเป็นไงคะ พอมองไปอุ๊ยไม่ใช่นี่นี่มันคือกวางเรนเดียร์นั่นเองลูกแปลว่ากวางนะคะนักเรียนจะได้ยินพวกที่เป็นดาราฮ่องกงดาราไต้หวันอย่างนี้นะคะ พวกวง BTS หรือว่าวงต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีลู่ห่าน ลู่กวางอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือลู่เนี่ยแปลว่ากวางเอางี้ดีกว่าซินลู่คือกวางเรนเดียร์นะคะนักเรียนอาจจะวาดสวยกว่าครูก็ได้นะคะครูก็ ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ 圣诞老人ค่ะ 圣诞老人นะคะ 圣诞老人นะคะแปลว่าซันตาคลอสนั่นเองค่ะนี่คือด้านล่างจะต้องมี2สิ่งนะคะและคำศัพท์ก็เขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเคนักเรียนสามารถชมได้ชัดๆค่ะครูมิ้นมีเขียนให้นะคะซานต้ากับกวางเรนเดียร์ค่ะนักเรียนสามารถดูวิธีการเขียนได้ นะเห็นไหมคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากลงมา ปึ๊บปึ๊บเว้นตรงกลางเลข3ไว้ก่อนนะคะ เขียนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตามด้วยเลข3แล้วนักเรียนก็เขี่ยลงมาด้านล่าง นะคะปึ๊บขีดลงมา อันนี้เหล่านะคะ เสร็จแล้วเหรินมีแค่2ขีด เซิ่งตั้นเหล่าเหริน เซิ่งลิ้นแตะเพดานข้างบนอย่าลืม เซิ่งตั้นเหล่าเหรินนะคะ ซินลู่ ซินลู่กวางเรนเดียร์นั่นเองนะคะ และถัดไปค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่นักเรียนได้เรียนไลฟ์สดนะคะ กับครูมิ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนห้องไหนก็ตามนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะได้ดูคลิปนะคะ ที่ครูมิ้นนั้นอัดเอาไว้ในวันนี้แล้ว ซึ่งครูตั้งใจว่าครูจะรอให้เด็กส่งงาน แต่ครูรอเนี่ยประมาณหลายประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ครูก็คิดว่ายังไม่มีใครส่งมากมายเท่าไหร่ สงสัยกำลังซุ่มทำกันอยู่นะคะ ซึ่งคนแรกที่ส่งก็ ก็คือ พีระดลนะคะ 6/3 เลขที่ 9 พีระดลพรพิทักษ์สิทธิ์นะคะ 圣诞快乐新年快乐นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่สนใจเรียนตั้งใจเรียนทุกคาบเลยนะคะคนนี้ นะคะ ครูก็ยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขและมีชีวิตที่ทรงพลังนะคะ ทุกๆห้องเลย ทุกๆคน พรที่ลูกศิษย์ของครูมิ้นนั้นขอไป ขอให้ได้รับพรนั้นสมความปรารถนา และครูขออวยพรให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากภัยโควิด-19 นะคะ และภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ 祝你新年快乐นะคะ新年快乐นะคะ圣诞快乐新年快乐นะคะ สุขสันต์เทศกาลคริสต์มาส and Happy New Year นะจ๊ะทุกคน 圣诞老人老人แปลว่าคนแก่ 圣诞แปลว่าคริสต์มาสนั่นเองค่ะ คริสต์มาสนะคะยังมีคนแก่คนหนึ่งที่ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังออกมาแจกของขวัญให้แก่เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ 再见ค่ะ แล้วพบกันใหม่ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขและทรงพลังในปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปค่ะ再见圣诞快乐新年快乐。